จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวค่ายาแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชื่อราที่มองขอฟ้าเมื่อสุริยากําลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยลงมนึ่ง ทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น